รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะเป็นเดทยาวผ้ายืดวูลเวฟค่ะพี่เนื้อผ้าตัวนี้จะมีน้ำหนักนะเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะพี่ใส่ได้ยาวๆเลยเนื้อผ้าไม่ย้วยตัวนี้เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่เนื้อผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะ งานจะเป็นคอปกนะคะพี่แล้วซิปตรงนี้รูดได้จริงนะคะพี่แต่งมุกตุ้งติ้งแบบนี้น่ารักมากๆนะแขนใหญ่ใส่สบายไม่ต้องกลัวนะคะพี่งานเป็นของสาวอวบนะตัวนี้ผ้าสวยมากๆเลยและมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้จริงนะตัวนี้นะคะส่วนด้านหลังนะคะพี่เป็นแบบนี้นะคะพี่พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะส่วนด้านหน้านะคะพี่ก็เป็นแบบนี้นะรุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าสี่สิบแปดนิ้วนะความยาวชุดนะคะพี่อยู่ที่สี่สิบเก้านิ้วเป็นชุดเดทยาวนะและก็แขนยาวนะคะพี่ยี่สิบนิ้วแบบนี้นะคะพี่ นี่นะแขนยาวยี่สิบนิ้วนะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยนะคะพี่เป็น feel ใส่สบายๆนะตัวนี้งานเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่ตัวนี้พิเศษนะให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองสองเก้าค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะพี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะพี่ไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่จะขอเรียกสีชมพูนะพี่พื้นเป็นสีชมพูแบบนี้นะและลายเป็นแบบนี้นะให้แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ และอีกหนึ่งสีนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะตัวนี้นะคะพื้นจะเป็นสีขาวและลายเป็นแบบนี้ค่ะพี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดทยาวผ้าดีมากๆใส่คุ้มๆเลยค่ะพี่เนื้อผ้าดีสุดๆเลยตัวนี้ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะพี่ตัวนี้พื้นจะเป็นสีขาวนะงานมีสองสีนะคะแล้วถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะตัวนี้พื้นจะเป็นชมพูและลายเป็นแบบนี้ค่ะพี่สวยมากๆเลยตัวนี้ให้แค่สองสองเก้าเท่านั้นจ้า รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะเป็นเดทยาวผ้ายืดวูลเวฟค่ะพี่เนื้อผ้าตัวนี้จะมีน้ำหนักนะเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะพี่ใส่ได้ยาวๆเลยเนื้อผ้าไม่ย้วยตัวนี้เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่เนื้อผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะ งานจะเป็นคอปกนะคะพี่แล้วซิปตรงนี้รูดได้จริงนะคะพี่แต่งมุกตุ้งติ้งแบบนี้น่ารักมากๆนะแขนใหญ่ใส่สบายไม่ต้องกลัวนะคะพี่งานเป็นของสาวอวบนะตัวนี้ผ้าสวยมากๆเลยและมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้จริงนะตัวนี้นะคะส่วนด้านหลังนะคะพี่เป็นแบบนี้นะคะพี่พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะส่วนด้านหน้านะคะพี่ก็เป็นแบบนี้นะรุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าสี่สิบแปดนิ้วนะความยาวชุดนะคะพี่อยู่ที่สี่สิบเก้านิ้วเป็นชุดเดรสยาวนะและก็แขนยาวนะคะพี่ยี่สิบนิ้วแบบนี้นะคะพี่ นี่นะแขนยาวยี่สิบนิ้วนะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยนะคะพี่เป็น feel ใส่สบายๆนะตัวนี้งานเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่ตัวนี้พิเศษนะให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองสองเก้าค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะพี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะพี่ไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่จะขอเรียกสีชมพูนะพี่พื้นเป็นสีชมพูแบบนี้นะและลายเป็นแบบนี้นะให้แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ และอีกหนึ่งสีนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะตัวนี้นะคะพื้นจะเป็นสีขาวและลายเป็นแบบนี้ค่ะพี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดรสยาวผ้าดีมากๆใส่คุ้มๆเลยค่ะพี่เนื้อผ้าดีสุดๆเลยตัวนี้ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะพี่ตัวนี้พื้นจะเป็นสีขาวนะงานมีสองสีนะคะและถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะตัวนี้พื้นจะเป็นชมพูและลายเป็นแบบนี้ค่ะพี่สวยมากๆเลยตัวนี้ให้แค่สองสองเก้าเท่านั้นจ้า